ผ่านกฎ YouTube เป็นช่องที่ 2 ต้องยื่นเรื่องขอพิน Google AdSense ใหม่ไหมนะคะคำตอบคือ ไม่ต้องค่ะ เพราะว่าอะไรนะคะ เพราะว่าถ้าเราผ่านกฎนะคะ ช่องที่ 1 สามารถเปิดสร้างรายได้แล้วนะคะ ถ้าเราผ่านกฎช่องที่2นะคะของเราก็ไม่ต้องยื่นเรื่องนะคะ ขอพินใหม่นะคะเราจะสามารถใช้พินนะคะ ใช้ Google AdSense อันเดียวกันได้เลยนะคะ เวลาที่ทาง YouTube นะคะ จะโอนเงินมาให้เราเขาก็จะรวมยอดของทั้ง2ช่องนะคะ โอนเข้ามาในบัญชีเดียวกันเลยค่ะ เพราะฉะนั้นผ่านกฎนะคะ จะผ่านช่องที่ 2 ช่องที่ 3 ไม่ต้องไปขอเปิดสร้าง AdSense ใหม่นะคะ สามารถใช้พิน Google AdSense เดียวกันได้เลยค่ะ ก็ยินดีด้วยนะคะ คลิปนี้สั้นๆค่ะ ตอบคำถามจากทางบ้านค่ะ ไปพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย